ไทยลีกเป็นเกมนัดตกค้างนะครับนัดที่ 4 ของฤดูกาลนะครับก็หนองบัวพิชยะเจ้าบ้านรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ
เจ้าบ้านหนองบัวพิชยะนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับดู line up ของทีมเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับมาในระบบ 3-5-2 ครับ
จะเริ่มแล้วครับตอนนี้ อยากนะจะทำช่วยดีให้แข่งการชุดเตอร์ไม่ต้องเกมตกกันตัวชนะกันนี่คือนะเป็นสำคัญครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดสักมาเนี่ยแพ้เข้าทำพ่อเรือที่มาเยสเสียครับแล้วมาคนขับได้ไม่แล้วเสียเอาไปพลาดครับ เอาเรื่องสักไว้เอา สุดท้ายสารัต แทงช่องเลยครับให้กับธีรศิลป์ธีรศิลป์กำลังจะทิ่มต่อไปเจอลุ่มเข้าทางซัดเลยครับ สุดท้ายมันก็ปลายเท้าแล้วครับ
ไปเบียดไปชนจนสุดท้ายบอลมาเข้าทางให้ ธีรศิลป์ด้วยนะครับ ดูครับโอ้โหโดน พัวพันอยู่แต่บอลยังไม่ไปไหนครับยังมาเข้าทางแต่ยิงลูกนี้แล้วมันไม่ตรงกรอบครับโอ้โหถือว่าเกือบจะได้ลุ้นถึงประตูเหมือนกันตรงนี้ของธีรศิลป์
ไปขึ้นทางเดสตูเยส แต่บีจีก็ยังไม่ได้เร่งในการที่จะเปลี่ยนบอลซ้ายขวาให้เร็วมากขึ้นนะครับเอาแล้วครับอ้อมมาตรงนี้บอกโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดๆไปเลยครับลูกนี้โอ้โห 1-0 เข้าซ้ายของชวัฒน์วีรชาติครับ
เกือบจะได้ตั้งแต่จังหวะแรกที่ธีรศิลป์โหม่งแล้วนะครับแต่บอลชนเสายังมาเข้าทางแล้วยิงทีได้ของชวัฒน์วีรชาติคมมากๆนะครับ มันอาจจะพอดีพอดีที่มันเข้าข้างถนัดด้วยแล้วโอ้โหยิงยัดเข้าไปนี่ไม่เหลือเลย ดูจังหวะเปิดของสารัตก่อนนะครับโหอย่างแม่นเลยครับโหเต็มหัวเลยแล้วบอลเนี่ยยังมาเข้าทางชวัฒน์วีรชาติที่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โหยิง ด้วยความมั่นใจแล้วก็วางเท้าดีมากๆจังหวะทะยานโหม่งของธีรศิลป์ตรงนี้เนี่ยก็เกือบที่จะเข้าไปแล้วบอลไปชนเสานะครับ เก็บตกของชาววัดนี่จริงๆก็ต้องบอกว่านิ่งมากๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆในการที่ บอลมาตรงนี้แล้ววางเท้ายิงโอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำเลยครับของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ได้เปิดเป้าหมายโดดตรงกลางโอ้โหแอร์ตอนครับขึ้นตรงนี้ก็ติดทางอิรฟาน จังหวะสองยังเก็บได้ ชัดชัยเหลือหนีมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเหลือเหมือนกันครับโอ้โหเหลือปองก่อนนะครับชัดชัยยิงชัดชัยครับ
โอ้โหแต่เทพทั้งคู่เลยครับ ทั้งฉัตรชัยเจียกลางแล้วก็ฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ โอ้โหมีสะดุ้งเหมือนกันลูกนี้ ลากบอลมาแล้วกดตรงนี้บอลพุ่งมันจะหลวดเลยครับโอ้โหไม่ปัดนี่เข้าประตูแน่นอน
ธีรศิลป์ รอจังหวะ ตัดเข้าในมาเองแล้วหัก เปิดพื้นที่กับทางศิโรจน์ฉัตรทองศิโรจน์ ดวลกับทางอากิราโดแหวกหนีมาให้ธีรศิลป์ตั้งป้อม ตรงนี้ก็ตรงตัวครับ
ได้โอกาสบ้างนะครับธีรศิลป์ ย้อนให้ดูกันหน่อยนะครับ ธีรศิลป์ได้โอกาสยิงตรงนี้ บอลก็ยังไปตรงตัวอยู่ครับ
สถาพรแดงสี เล่นใกล้ๆโอ้พลิกสวยครับเทิร์นตรงนี้ของทางจีรพันธ์เอาแล้วครับฝากต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งจีรพันธ์ดวลกับฉัตรมงคลทองคีรี ค่อยๆเลาะขึ้นมา แล้วเลอสันหยอดลูกนี้ออกมาดักสวยเลยครับฉัตรชัย
จังหวะเข้าทำก็จริงๆก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ
อยู่ที่ว่าเปิดแม่นหรือเปล่าด้วยนะครับลึกมาเสาไกลให้ตัวขึ้นบงยังปัดไปได้ครับบอลตกพื้นด้วยครับจังหวะโหม่งของทางอิรฟานตุนเยสนะครับมาที่วิกเตอร์แล้วก็คืนกลับมาที่ฉัตรชัยทดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเป็นว่าจบ 45 นาทีแรก BG ปทุมบุกมาขึ้นนำ 1-0 จากชวัฒน์วีรชาตินะครับ เดี๋ยวจะบีบเร็วครับแต่ BG เอาตัวรอดธีรศิลป์เจอรุม 2-1 ตรงนี้เอาแล้วครับแกะคืนได้บ้างแรมซี่เข้ามา เหลือสันครับเปลี่ยนเข้าตรงกลาง สถาพรเบิ้ลไฮมิลตันซัวเรสออกมาที่จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ แล้วก็เปิดยัดเข้าตรงกลางที่ซัวเรสบอลเข้าทางแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห 1-1 ตีเสมอจนได้ครับเจ้าบ้าน 1-1 โอ้โหสุดๆไปเลยครับจากเลอสันเทียมราชครับ
ดูครับแปะมาทำชิ่งกันสวยด้วยให้มาที่จิรพันธ์นะครับ แล้วสถาพรเปิดมา ไม่น่าจะล้ำครับทั้งคนที่สอดมา ทั้งปานสิริเองแล้วก็ทางเรือสัน เหลี่ยมมุมเมื่อสักครู่นี้เหมือนว่ายังอยู่ในรายอยู่นะครับ ทางเรือสัน แล้ววิ่งเข้ามาแปะด้วยซ้ายผ่านชัดชัยเข้าไปเลยนะครับ แปรรอดไปเลยครับคือชัดชัยเองก็พยายามที่จะ ออกมาให้เร็วด้วยนะครับแต่บอลเนี่ยมันถึงตัวทางเรือสันเทียมราชไปแล้วโอกาสเข้าทำเนี่ยทางหนองบัว7แล้วก็8ครั้งครับดูตรงนี้ก่อนนะครับซัดของชาววัดโอ้โหบอลแม่ทะลุมา บินไปปัดสุดมือเหมือนกันนะครับ ดูชงแล้วก็ ยิง กดลูกนี้ของ ชาววัดที่บอลมัน เข้าข้อดีเหลือเกินนะครับ ดูบอลพุ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหแล้วต้องชมกิตติคุณ ที่ก็ยังเอาอยู่ครับไม่ปัดนี่ก็น่าจะเสียบ
ชัดชัยเจียกลาง เล็งแล้วเปิดเข้าในมาแฮมิลตันพักได้ปล่อยแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห แม่ปานสิริมาโอ้โหเหมือนยิงเข้าข้อเลยนะครับลูกนี้จิ้มแรงมาก
นี่จังหวะที่เกือบจะได้รุ้นประตูครับของหนองบัวพิชยะ โอ้โหดูจังหวะดีดเนี่ย จริงๆทำได้ดีมากแล้วนะครับ แต่ ชัดชัยเองก็ ยังเห็นอยู่ครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วย
ดึงจังหวะให้บีจีมาบีบแล้วทิ้งบอลไปด้านบนครับเป้าหมายคือแฮมิลตันหม่งสกิดได้ด้วยนะครับปาซิริให้มาเลอสัน โอ้แล้วยอดรักไปเข้าช้าตรงนี้เสียฟาวครับ โอ้ อยู่ที่บอลเป็นชัดชัยเจกกลาง เล็งแล้วเปิดไปหลุดลูกนี้แล้วจริงโอ้โหอีกทีนึง สุดท้ายเข้าครับโอ้โหแซงนำครับหนองบัวพิชยาโอ้โหเป็นแอร์ตอนนะครับยิงจังหวะแรกเดี๋ยวต้องดูสุดท้ายเนี่ยโดนใครเข้าครับ
โอ้โหจากจังหวะฟรีคิกที่เปิดมานี่อย่างแม่นเลยครับแล้ววิ่งสอดตัวมาของแอร์ตอนเนน โอ้ทำให้ได้เปรียบมากๆจังหวะเปิดเข้ามานะครับ วางเท้าเปิดมาทำได้ดีมากแล้วเนี่ยครับวิ่งสอดมาแล้วบอลอิริฟานโอ้โหจังหวะจะสกัดนะครับบอลโดนไม่ดีเท่าไหร่เสียหลักไปนิดนึงจังหวะที่จะเตะทิ้งเลยนะครับ บอลไปโดนปลายสตั๊ดแล้วไปชนเสาเข้าดูตัวเองครับ ดูโอ้โห มาปัดตรงนี้เนี่ยเอาบอลอยู่แล้วนะครับมาถึงบอลก่อนด้วยนะครับโอ้โหแต่อาจจะมีที่ วิกเตอร์คาร์โดโซที่วิ่งเข้ามาด้วยตรงนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้จังหวะตรงนี้มันชนลมุนไปหน่อย ดูครับบอลมันซ้ายครับโอ้โหซ้ายหนี แล้วสกัดตรงนี้กลายเป็นว่าโอ้โห พลาดเข้าดูตัวเองไปเลย
แล้วนะครับ ออกไปที่สันติภาพจันงอมสันติภาพเล็งแล้วได้เปิดเข้ามาเลยแล้วซัดลูกนี้เข้าซ้ายของชาววัดยังติดบล็อกอยู่ สารัตออกมาช็อตวีรชาติ ชาววัด เล็งแล้วยกมาถึงเอเนสโตได้กระดกเข้าในก็ยังมีอากินาโดครับโอ้โหสุดๆเลยครับจังหวะนี้ ให้มาอิรฟานใช้ความใหญ่พิงครับตันไว้เข้าในไม่ได้ก็ดีดออกมา ณัฐพลให้สันติภาพได้แหวกครับแหวกเข้ามาแล้วเปิด เสาแรกมันนั้นลึกไปแล้วมีกิติคุณรออยู่แล้วครับ
โดยบริเวณพื้นที่หน้าลาย
เปิดยาวขึ้นมาจะให้หม่งชงเข้าในเก็บได้ครับ ชาววัดไม่ได้ยิงสกัดทิ้งอีกแล้วครับแล้วตามเข้าในมาเอเนสโตมีเวลาหักโอ้โหไม่ได้ครับเสาแรกตามเข้ามาตรงนี้
เปเนโต้ เนี่ยครับพาไปสวยมากแล้วเปิดตัดกันมาจะโอ้โหมันยิงยากด้วยครับ ทางชาววัด ดูมองชาววัดแล้วเปิดให้ชาววัดเองก็พยายามจะวิ่งเข้ามาที่เสาแรกเนี่ยครับแต่เสาแรกมีเกมรับของทางหนองบัวก็เข้ามาช่วยด้วย
อากีนาโดครับ ยกบอลขึ้นบนอันเดสตูนเยสพยายามหม่งตั้งให้แม่นแต่ยังติดวิชิตชัยพาบอลหนีเข้ามาฝากต่อตูนเยสตัดแล้วไปเข้าทางของแฮมิลตันซัวเรสแล้วสุดท้ายโอ้โหเรียกฟาวล์เก็บกินได้ตลอดเหมือนกันนะครับทางแฮมิลตันซัวเรส
ดูไปกับบอลแล้วเนี่ยครับ แหม อาจจะดูสูงยาวนะครับแต่เล่นบอลกับพื้นดีมาก
บอลเปิดเข้าไปของชัดชัยแล้วเทตัวขึ้นบอลโอ้โหไปเลยครับ3-1โดยแอร์ตอนตีลาพาซี่ครับโอ้โหลักษณะแบบเดิมเลยครับจากประตูขึ้นนำ2-1ปิดเกมเลยครับแบบนี้
โอ้โหเล่นแบบซ้ำๆกันเลยครับกับลูกที่ขึ้นนำ2-1นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยโอ้โหเข้ามาแล้วทำได้เลยครับ ก็เป็นฉัตรชัยแล้วก็เทเลบาซี่ วิ่งแซงหน้าครับโอ้โหเหลือเชื่อเหมือนกัน ตัดหน้าของตูเยสได้ โอ้โห เปิดแล้ว ได้แม่นตรงจุด mark ครับแล้วขอให้เทเลบาซี่วิ่งให้ชนะทางตูเยสเท่านั้นเองแล้ววิ่งชนะจริงๆครับวิ่งแซงหน้า โอ้ยอดเยี่ยมครับ โอ้โหทีเด็ดมีเยอะมีให้เลือกเลยครับ
เอาเข้าไปลุ้น ติดแอร์ตอนนีลาบาซี่หน้ากรอบเขตโทษมงชงเข้ามาก็มียอดจันทวงศ์ดักตัดเอาไว้ครับ แล้วผู้สิก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับโอ้โหหนองบัวพิชญทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะบีจีปทุมไป3-1ครับ